สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Invest in Your Idea นะครับ ประจำวันนี้วันลอยกระทงนะครับ วันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ กับผมก๊อฟณรงค์ จันทร์ไพศาลนะครับ จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาช้านิดนึงนะครับ ตัว Facebook หลังบ้านมีการเปลี่ยนอัลกอริทึมอีกแล้ว ต้องนั่งหากันดูว่าเป็นยังไงนะครับ ก็สำหรับวันนี้ภาพรวมตลาดต่างประเทศเองนะครับ โดยรวมแล้วเองเนี่ยเคลื่อนไหวอยู่ในทิศทางที่เป็นบวกนะครับ มีเอเชียก็มีการเขียวสลับแดงบ้างนะครับ โดยรวมเองในภาพของตลาดต่างประเทศดาวโจนส์เมื่อคืนนี้เองเนี่ยปรับตัวขึ้นมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องภายในนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการเลือกตั้งเอง ซึ่งผมว่าตลาดรับรู้ไปค่อนข้างพอสมควรแล้วแหละนะครับ ว่าในส่วนของการเลือกตั้งเองเนี่ยสภาทางด้านของสภาล่างนะครับ สภาผู้แทนราษฎรเองเนี่ย รีพับลิกันจะพลิกกลับขึ้นมานะครับ เป็นฝั่งที่มีความได้เปรียบนะครับ เป็นฝั่งที่ได้คะแนนเสียงที่มากกว่า เป็นฝั่งในการคุมสภาล่าง จากเดิมเนี่ยจะเหมือนกับแบ่งกันเกือบเกือบเท่าๆกันนะครับ แล้วก็เดโมแครตพรรคของทางด้านฝั่งของคุณโจไบเดนเองเนี่ยมีเสียงมากกว่าไม่กี่เสียงนะครับ ซึ่งการผ่านร่างอะไรมันก็จะมีความยากลำบากนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่ามันก็ยังสามารถที่จะผ่านไปได้ แต่พอตอนนี้กลายเป็นว่าสภาล่างจะปกคลุมด้วยแบบรีพับลิกันหมดเลย แลนสไลด์เข้ามาเลย หลังจากที่คุณโจไบเดนเองก็ไม่ได้สามารถที่จะ ดูแลปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจให้มันมีการฟื้นตัวขึ้นมาได้นะครับ ทางคนอเมริกาเองก็เลือกหันกลับขึ้นไปทางฝั่งของรีพับลิกันมากขึ้น ประเด็นก็คือว่าข้างล่างรีพับลิกันน่าจะได้อยู่แล้วนะครับ แต่ข้างบนเนี่ยอันนี้ยังมีความไม่แน่นอนอยู่นะจากเดิมก็แบ่งๆเท่าๆกัน ตอนนี้ก็มีโอกาสเหมือนกันแหละนะครับ ที่ทางด้านฝั่งรีพับลิกันมันจะได้ ถ้าเกิดว่าได้ทั้งสภาบนทั้งสภาล่างขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นว่าการออกกฎหมายต่างๆนะครับ การออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจการออกอะไร ถ้ามันไม่ถูกใจทางฝั่งรีพับลิกันเขา มันก็จะผ่านไปได้ยากมากนะครับ มันก็จะมีพวกเรื่องของเกมการเมืองอะไรต่างๆนานาขึ้นอีก ฉะนั้นเนี่ยตลาดสหรัฐเองเนี่ยจริงๆในภาพรวมเนี่ยผมมองว่ามันอาจจะมีบางช่วงนะครับ สมมุติว่าคืนนี้ออกมาอาจจะมีจังหวะในการโดน take profit นะครับ มีจังหวะในการกังวลอะไรบ้าง เราก็หยิบยกประเด็นนี้ออกมา แต่ผมว่าไม่ใช่ประเด็นหลักอย่างที่เราเคยคุยกันว่าการเลือกตั้งเป็นแค่ noise ที่เข้ามารบกวนตลาด ส่วนเมื่อคืนนี้ที่ดาวโจนส์ปรับตัวเพิ่มขึ้นแรงมาจากสองส่วนหลักๆนะครับ หนึ่งคือราคาหุ้นในกลุ่มพลังงานปรับตัวเพิ่มขึ้น เพราะว่าตัวฝั่ง Republican เองเขาก็จะชอบในเรื่องของการพลังงานนะเขาจะชอบในการให้บริษัทต่างๆออกไปตามล่าหาน้ำมันนะครับ ขุดเจาะเพิ่มเติมขายนะครับ ส่งออกน้ำมันอะไรประมาณพวกนี้ ก็ทางด้านฝั่งของหุ้นในกลุ่มพลังงานก็ฟื้นตัวขึ้นมา อีกส่วนหนึ่งก็คือในกลุ่มพวกกลุ่มยากลุ่มเวชภัณฑ์ต่างๆนะครับ ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเมื่อวานนี้นะของตลาดสหรัฐเอง มาจากการที่ ไอตัวของเดโมแครตเองเขาก็จะออกกฎหมายควบคุมราคายา ตรงนี้ก็เหมือนกับผ่อนคลายขึ้นมา ตลาดดาวโจนส์เองก็ปรับเพิ่มขึ้นนะครับ NASDAQ ก็เพิ่มขึ้น เอส แอนด์ พี ก็เพิ่มขึ้นบวกลบประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนตลาดหุ้นเอเชีย เช้านี้เอเชียก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเช่นเดียวกันในช่วงเอเชียเหนือ แต่ในเรื่องของตัวของบ้านเราไซด์เอเชียนะครับ หรือกลุ่มที่อะไรเนี่ยก็เบาๆลงไปบ้าง ตลาดหุ้นไทยจริงผมถือว่าวันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ บวกมาเกือบสิบจุด ก็ถือว่า โอเคอยู่ในระดับหนึ่งเลย พอสมควรเหมือนกัน นะครับ ทางด้านของตัวของน้ำมันนะครับ ก็เมื่อวานนี้มีจังหวะในการย่อลงมาพักตัวบ้างเล็กน้อยนะครับ หลังจากที่มีข่าวเรื่องจีน ก่อนหน้านี้เห็นไหมสัปดาห์ที่ผ่านมาก็จะมีการคุยกันว่าจีนเริ่มตั้งคณะกรรมการหารือกันนู่นนี่นั่นเกี่ยวกับการเรื่องของการเปิดประเทศ แต่เราคุยกันแล้วบอกว่ากว่าจะเปิดมันอีกยาวนะฮะ อีกประมาณเดือนมีนาคมอ่ะ คงไม่ได้รีบเปิดในในช่วงนี้อยู่แล้ว แต่จริงๆมันเป็นสัญญาณหนึ่งหรือเป็นสัญญาณที่ดีด้วยซ้ำนะครับ ที่บอกว่าเฮ้ยภาพของเศรษฐกิจจีนกำลังที่จะปรับปรับขึ้นมาแล้ว ฉะนั้นเนี่ยในช่วงสั้นเองในพวกนี้มันก็กดดันตัวของหุ้นในกลุ่มพลังงานบ้าง แต่ผมมองว่าเล็กน้อยนะครับ กดดันตัวของราคาน้ำมันบ้างนะครับ ให้มันย่อตัวลงมาบ้าง แต่จริงๆก็ยังมีโอกาสที่ยังแกว่งได้อยู่ จริงๆน้ำมันในช่วงนี้มันเป็นเทรนที่มันไม่ค่อยมีเทรนสักเท่าไหร่อยู่แล้วครับ อาจจะไม่ได้เกี่ยว มันไม่ได้เป็นขาขึ้นนะ แล้วมันก็เป็นขาลง มันเป็นลักษณะของการ sideway แกว่งออกด้านข้าง มันก็จะขึ้นมา ขึ้นมา มันก็จะโดนแรงขายปกตินะครับ ขึ้นมาหา high เดิม ก็โดนแรงขายนะครับ พอย่อลงไปหา low เดิม แต่มันก็มีแรงรับซื้อกลับเข้ามาใหม่ แล้วก็จะเป็นเรื่องปกติ แต่อีกอย่างนึงที่ผมว่าดูดีมากๆสำหรับตัวของบ้านเราคือตัวของ Dollar Index ที่วกตัวลงมาแล้ว ซึ่งอันนี้เป็น key นึงที่ถือว่าดูดีพอสมควรนะครับ Dollar Index เองเนี่ยปรับตัวขึ้นไปทำ high ใหม่ไม่สำเร็จ แล้วก็เริ่มมีการวกตัวลงมา เตรียมที่จะปรับตัวสร้างฐานใหม่นะ มีโอกาสที่จะอ่อนลงมาสักโซนบริเวณสักหนึ่งร้อยเก้า ซึ่งจุดนี้มันจุดที่ดีมากนะครับ มันก็จะส่งผลทำให้ตัวของค่าเงินบาทเองเนี่ยมันปรับตัว แข็งค่าขึ้นมานะครับ ซึ่งก็แกว่งตัวอยู่ในรูปแบบทิศทางเดียวกัน ตรงนี้ก็พยายามลงมาจ่อเตรียมทำโลใหม่อีกแล้วนะครับ ถ้าทำโลใหม่ปุ๊บเนี่ยตัวของนักลงทุนต่างชาติเองก็คงจะเป็นลักษณะของการที่ยังซื้อต่อเนื่อง โดยล่าสุดเองเนี่ยถ้าเราดูปุ๊บเราก็จะเห็นว่านักลงทุนต่างชาติเองยังอยู่ในสถานะที่เป็นสถานะ long future นะครับ อีกเมื่อวานนี้ หนึ่งหมื่น สัญญารวมนะครับ เดือนนี้ แปด วันทำการล่อไปแล้วนะครับ ห้าหมื่น กว่าสัญญานะครับ แล้วก็ถ้าดูตัวของ Month to Date ซื้อหุ้นไทยไปแล้วเนี่ยแค่ ห้า วันทำการ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าล้านนะครับ ยังซื้อซื้อต่อเนื่องเลยสำหรับนักลงทุนต่างชาติ คีย์ตรงนี้เองเนี่ยผมมองว่าภาพในทุกอย่างว่าดูดีนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่ตลาดหุ้นไทยเองมันจะค่อนข้างที่จะแกว่งตัวขึ้นได้ต่อนะครับ โดยเรามองแนวต้านหลักๆนะครับ ที่มันหลักมากๆจะอยู่แถบๆโซนบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า แนวนี้จะเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างมีความแข็งแกร่งอยู่มากๆ โซนบริเวณนี้ขึ้นมานะครับ อาจจะแกว่งตัวด้านข้างบ้าง เตรียมที่จะเบรกบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า ถ้าเบรกผ่านขึ้นไปได้แล้วเนี่ย แนวต้านถัดไปก็จะเป็น หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า ก็ถือว่ามีรูมให้ได้เล่นอยู่พอสมควรนะครับ สำหรับตัวของ เซ็ตนะครับส่วนภาพรวมอย่างอื่นมองว่าไม่มีอะไรนะเมื่อวานนี้เงินเฟ้อเหมือนกันเงินเฟ้อออกมานะครับบวกอยู่ที่ ห้าจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่าที่ตลาดคาดไว้ที่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ต่ำกว่าเดือนก่อนหน้าที่ หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งมันเป็นภาพสะท้อนว่าเงินเฟ้อตลาดของบ้านเราเนี่ยมันน่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะนะครับพอมันผ่านจุดต่ำผ่านจุดสูงสุดไปแล้วนะครับคือ peak ไปแล้วแล้วก็ค่อยๆ drop ลงมาตอนนั้นเราขึ้นไป peak กันนู่นนะฮะเกือบประมาณ แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับตัวของตลาดหุ้นบ้านตัวของเงินเฟ้อบ้านเราเนี่ยขึ้นไป peak เลยนะครับนู่นเลยฮะแถบแถบโซนไปสักเนี่ย เจ็ดจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ นั้นตอนนั้นที่ peak ในเดือนสิงหาแล้วก็เริ่ม drop ลงมานะครับเหลือ หกจุดสี่ ตอนนี้เหลือ หก นะครับซึ่งถือว่าดูดีนะครับถือว่าโอเคแหละอันเนี้ยภาพของเศรษฐกิจในช่วงไตรมาสสี่มันก็จะฟื้นได้ดีขึ้นเงินเฟ้อนะครับมันเริ่มเบาบางลงไปแล้วกำลังซื้อก็น่าจะเริ่มกลับมาหุ้นในกลุ่มค้าปลีกอะไรก็น่าจะยังสามารถที่ยังปรับตัวขึ้นได้อยู่นะครับอีกกลุ่มนึงคือกลุ่มค้าปลีกวัสดุก่อสร้างนะครับหลายตัวเริ่มออกงบมาหมดแล้วบางตัวเริ่มดีเริ่มฟื้นขึ้นมาแล้วดูโฮมเป็นตัวที่ยังยืนอยู่ด้านล่างเนี่ย งบออกมาแล้วแย่นะครับตามที่ตลาดคาดไว้นะครับแต่พองบออกมาแล้วความความกังวลอะไรก็หายวันนี้ก็เห็นสัญญาณในการฟื้นตัวหรือการเล่น rebound กลับขึ้นมาอีกครั้งมีปริมาณการซื้อขายที่โดดเด่นเข้ามานะครับนี้สามารถที่จะปรับตัวเบรกขึ้นมาได้ใช่ผมมองว่ามีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นมาแนวต้านอยู่ที่โซนบริเวณสัก สิบสี่จุดสาม นะครับก็ลุ้นในการฟื้นตัวขึ้นมาหรือถ้า rebound ขึ้นได้ดีอาจจะขึ้นไปที่ high เดิมแถบๆบริเวณสัก สิบห้าจุดเจ็ด ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้ลงมากองอยู่ด้านล่างพอสมควรแล้วงบออกมาค่อนข้างแย่แล้วก็มีจะมีจังหวะในการที่ให้เขาได้ rebound ฟื้นขึ้นมาบ้างนะครับเครื่องมืออยู่ในโซนด้านล่างนะแผน B ที่เราแนะนำหุ้นในกลุ่มสื่อมาก็ผมว่าปรับตัวขึ้นได้ดีทำทะลุทำ new high ไปแล้วนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่ยังปรับตัวขึ้นได้ต่อพอขึ้นมาปุ๊บมีจังหวะในการ take บ้างนะครับลงไปครึ่งแท่งก็ดึงกลับฉะนั้นเนี่ยโซนบริเวณด้านบนนะครับที่โซนบริเวณสัก แปดจุดสาม ยังมีอีกตัวหุ้นตัวเล็กนะครับวันนี้ก็น่าลุ้นในการฟื้นตัวกลับขึ้นมาในโซนด้านบนในเชิงถึงเทคนิคนะครับตัวของเฮงนะครับราคาเมื่อวานมีการเบรกขึ้นมาครับหน้าตาเหมือนทรงกราฟอะไรเหมือนคล้ายๆ global เลยเนาะนะครับที่วันนี้ไอ้ดูโฮมที่ดึงขึ้นมานะครับเบรกขึ้นมามีปริมาณการซื้อขายวันนี้ก็พยายามที่จะดึงดันขึ้นไปต่อในโซนด้านบนนะครับส่วนนี้ข่าวอีกข่าวที่อาจจะต้องพูดนิดนึงนะครับคือตัวของของอ่าไทยคมข่าวในการซื้อนะครับไทยคมจะถูกตัวของกัฟนะครับซื้อนะครับซื้อหมดเลยนะครับก็ เหลืออยู่ประมาณแต่ว่าติดนิดนึงก็คือว่าเหลืออยู่ที่ว่าราคาในการทำ tender มันค่อนข้างต่ำนิดนึงนะครับมันค่อนข้างต่ำนิดนึงมันอยู่ประมาณสักโซนสิบบาทแต่ผมว่าโอกาสในการลงมาสิบบาทมันยากอยู่แล้วแหละฉะนั้นเนี่ยลงมาจริงๆตอนโซนบริเวณนี้สิบห้า สิบเอ็ดจุดห้าอะไรมันจะมีจังหวะในการ rebound ได้บ้างฉะนั้นก็เป็นจังหวะในการลงไปก็เป็นซื้อขึ้นมาก็ขายทิ้งนะครับเพราะว่าราคามันห่าง tender นิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าราคายิ่งลงมาใกล้ๆ tender จริงๆยิ่งน่าสนใจ synergy ระยะยาวโอเคแต่ระยะสั้นเองอาจถูกกดดันจากราคา tender ได้บ้าง นะครับ คร่าวๆก็เป็นประมาณนี้ ส่วนประเด็นอย่างอื่นก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วเนาะ การจ้างงานไทยนะครับไตรมาสสามดีขึ้นฟื้นตัวขึ้นมาบวก หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ คือตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆมันเริ่มออกมา support ตลาดหุ้นไทยได้บ้างนะครับ จากเดิมที่แบบว่ามันค่อนข้างแย่ตอนนี้มันเริ่มฟื้นขึ้นมานะครับ ส่วนเรื่องของจีนก็ผมว่าบนปกตินะครับ เพิ่งจะประชุม พรรคใหญ่ไปนะฮะ สมัชชาใหญ่ไปเลยอ่ะ แล้วก็ยังบอกว่ายังคงมาตรการ Zero Covid ผ่านมาไม่กี่วัน มีการเหมือนจะเตรียมตั้งตัวของการคณะกรรมการเพื่อหารือเกี่ยวกับการเปิดประเทศ มันก็จะมาออกมาบอกว่าเอ้ยเราจะกำเปิดแล้วก็เป็นไปไม่ได้ อีกเรื่องนึงคือต้องเข้าใจว่าคนจีนเองเนี่ย <coughs> นะครับ เขาปิดประเทศมาเนี่ย เขาไม่ ไม่ได้เจอ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้เจอโควิดสายพันธุ์ใหม่ๆเลยตัวแรงๆ เขาไม่เจอ ฉะนั้นการที่เขาเปิดประเทศปุ๊บเนี่ย แล้วให้คนจีนออกไปปั้งทีเดียว อันนี้เสี่ยงนะครับ ประชาชนเขามีความเสี่ยง อาจจะแบบเสียชีวิตกันได้เยอะเลย เพราะว่ายังไม่มีภูมิสำหรับตัวต้านทานตัวใหม่ๆ ไม่เหมือนบ้านเราที่แบบโหติดกันแบบ ครบอะ ครบทุกสายพันธุ์นะครับ ทุกวันนี้คนไทยก็ถือว่าแข็งแกร่งขึ้นเยอะ แต่คนจีนจะไม่ใช่ ฉะนั้นเนี่ยช่วงเนี้ยการที่จะเปิดประเทศอะไรเขาจะเปิดขึ้นเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป ให้คนได้ค่อยๆมีภูมิก่อนแล้วค่อยเปิดประเทศแบบเต็มรูปแบบ ฉะนั้นการเปิดประเทศของจีนมันจะใช้เวลาลากยาว พูดหลายๆตัวที่เล่นขึ้นมาเร็วๆปิดป้าอย่างปิโตรเคมีอะไรเนี่ยเร็วๆขึ้นมาตามกระแสจีนจะเปิดประเทศแล้วทุกอย่างจะกลับมาดูดีเร็วๆผมว่าอันเนี้ยต้องระมัดระวังมันอาจจะขึ้นมาเป็นแค่เก็งกำไรเก็งกำไรระยะสั้น แล้วเนี่ยมันอาจจะต้องย่อมันอาจจะต้องพัก ก็จะต้องระมัดระวังกันเป็นรายตัวไปนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูคำถามกันนะครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ คำถามแรกนะครับ คุณไซมอน ที ที บี ที บี ก็อย่างที่แนะนำไปครับ โซนบริเวณด้านบนตรงนี้เป็นโซนแนวแนวขายหมดเลยตั้งแต่ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดสามเก้า หนึ่งจุดสี่ จนถึง หนึ่งจุดสี่สอง เนี่ย เป็นแนวขายเพราะมันมีความตึงตัว ฉะนั้นโซนบริเวณนี้มันมีโอกาสที่จะลงมาพักได้ใหม่ ยิ่งถ้าหลุดบริเวณนี้นะ หนึ่งจุดสามห้า นี่ยิ่งอันตราย ฉะนั้นระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับ ที ที ดับเบิลยู นะครับ ที ดับเบิลยู ก็เหมือนเดิมนะครับ จังหวะในการกระตุกขึ้นไปมันยังไม่สามารถที่จะไปได้ แล้วก็หลุดลงมาแล้วนะครับ ต่ำกว่า หนึ่งจุดแปดจุดหก แล้ว ฉะนั้นก็จะเป็นภาพเหมือนกันที่พักฐานได้ต่อนะครับ ลันนา ลันนา ลงมาที่โลเดิมเนาะ โซนบริเวณนี้จริงๆยังเป็นโซนในการสร้างฐานอยู่ ยังไม่ได้มีความแข็งแกร่งใดๆนะครับ ต้องรอย่อลงมาอีกที แล้วไม่ทำตัวต่ำกว่า สิบเอ็ด สิบแปดจุดหนึ่ง แล้วดึงตัวกลับผมว่าค่อยน่าสนใจในการเข้าซื้อ ถ้าจะซื้อตรงนี้ก็ย่อลงมารับได้นะครับ แต่ว่าต่ำกว่า สิบเอ็ด สิบแปดจุดหนึ่ง ปุ๊บคัดทิ้งทันทีนะครับ สำหรับตัวลันนา อืม ทิสโก้ ทิสโก้ยังโอเคยังถือได้ครับ ห้ามต่ำกว่าโซนบริเวณสิบอ่า เก้าสิบหกจุดห้า เป็นเพียงพอ ต่ำกว่าถือว่าแย่นะครับ มีลุ้นฟื้นตัวขึ้นไปแบบค่อยเป็นค่อยไปที่บริเวณโซน เก้าสิบเก้าจุดห้า ครับ ครับ พี ที ที จี ซี ตัวนี้แหละที่แอบมีความน่ากลัวนะ ราคามันขึ้นมาเยอะแล้ว มันมีความตึงตัวพอสมควรนะแถวบริเวณโซน สี่สิบเก้า บาท โซนนี้เป็นโซนที่จริงๆมีของอยู่น่าจะต้องปลดของไปก่อนนะครับ แล้วก็เตรียมย่อลงมาค่อยว่ากัน แนวรับหลักๆอยู่ที่โซนบริเวณ สี่สิบ สี่สิบห้าจุดห้า นะครับ ที ยู ที ยู ดูไม่ดีนะครับ ราคาลงมาทำโลใหม่เรียบร้อยแล้วในภาพของ Daily ท่านอาจจะเห็นภาพลักษณะของการที่ปรับฐานได้ต่อ ดูแนวนี้สิ แนวนี้ยังไหวไหม อีกทีหนึ่งก็อยู่ที่บริเวณ สิบเจ็ดจุดสาม หลุดปุ๊บนี่คืออันตรายแบบของภาพ weekly เลยนะครับสำหรับตัวของ ที ยู นะครับ บาทเริ่มกลับมาแข็งแล้วด้วยนะครับ มันเลยดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับสำหรับตัว ที ยู ห้ามหลุดเด็ดขาดเลยนะนะครับ สิบเจ็ดจุดสาม หลุดปุ๊บนี่คืออันตรายมากๆนะครับ ลาด นะครับ ลาดผมว่าเป็นตัวที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นตัวที่แบบเตรียมรอซื้อในภาพของระยะกลาง นะครับ แต่ตอนนี้ขึ้นมาปุ๊บเป็นจังหวะในการพักฐาน รอให้เขาพักให้เสร็จเรียบร้อยก่อน แล้วค่อยเข้าดีกว่า โซนบริเวณนี้ลากขึ้นมาแล้วเล่นขึ้นมาแล้วตึงตัวจากโซนบริเวณสัก สามสิบเจ็ดจุดห้า ดึงขึ้นมา สี่สิบ เกือบ สี่สิบเอ็ดจุดห้า เนี่ยนะครับ สี่สิบเอ็ดจุดห้า มีความตึงตัวพอสมควร รอให้มีการย่อลงมาแล้วยกโลอีกครั้ง แล้วค่อยเข้าซื้อ โซน โซนนี้ไม่ได้เป็นโซนในการเข้าซื้อ โอ อาร์ อย่างที่บอกไปนะครับ ลงมาในโซนด้านล่างเนี่ย ยี่สิบสี่ บาทบวกลบเป็นจังหวะในการเข้าซื้อไปแล้ว นะครับ ตรงนี้จริงๆถ้าจะเก็บสะสมเพิ่มผมว่าก็ได้ถามว่ามันจะวิ่งได้ดีตอนที่งบออกเสร็จแล้ว ไม่แน่ใจว่างบออกหรือยัง นะครับ แต่งบออกเสร็จผมว่าถ้าไม่มีเรื่องอะไรนะ โอ อาร์ จะค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมานะครับ ถ้าดูไตรมาสสามงบมันแย่ แต่ไตรมาสสี่อ่ะมันจะเริ่มฟื้นตัวขึ้นเด่นชัดมากขึ้นสำหรับตัวของ โอ อาร์ ฉะนั้นจังหวะในโซนนี้แหละที่สมมุติว่าโดนแรงกระแทกจากเรื่องงบการเงินเรื่องอะไร งบน่าจะยังไม่ออกนะครับ เดี๋ยวมันจะอาจจะมีประกาศงบการเงินออกมาอีกรอบนึง นะครับ ประกาศงบการเงินออกมาเนี่ยนะครับ งบไตรมาสสามมันจะดูแย่ ถ้าก่อนหน้าประกาศไม่ลง ตอนประกาศก็ต้องลงนะครับ ลงปุ๊บเนี่ยเป็นจังหวะในการเข้าซื้อหมดเลย เพราะว่ามันจะผ่านเรื่องที่แบบเหมือนเป็นเรื่องร้ายๆหรือเรื่อง negative ไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็ไปรอลุ้นไตรมาสสี่จะเห็นภาพของการฟื้นตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นนะครับ สำหรับตัว โอ อาร์ ผมว่าว่าราคาเนี้ยซื้อได้นะครับ แล้วก็ลงมาก็ซื้อได้เพิ่ม โอกาสและความเสี่ยงในการหลุด ยี่สิบสี่ บาทค่อนข้างมีน้อยนะครับ ค่อนข้างมีน้อยลงมาก็คือเก็บอย่างเดียวสำหรับตัว โอ อาร์ ก็ผมว่าไม่น่ากังวลนะครับ ก็ โอเคอะ แค่รู้ว่างบมันไม่ดี ก็รอ รอให้มันงบอะไรให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยๆซื้อนะครับ หรือถ้ามันลงมาก่อนงบเลย อยู่มันก็ก่อนวันงบออกวันสองวันมันปึ้งปึ้งปึ้งลงมา ก็ เราก็จะเริ่มคิดได้แล้วว่า อ๋อ ที่มันลงมาเพราะมันอาจจะกลัวงบลงมาปุ๊บงบมันออกมา ถ้ามันหนึ่งคนทุกคนรู้แล้วว่างบมันแย่ใช่ไหมฮะ คนทุกคนรู้แล้วว่างบมันแย่ ฉะนั้นเนี่ยถ้ามันแย่ ไม่ได้แย่กว่าคาดเยอะ ผมว่ามี rebound แต่ถ้าแย่กว่าคาดเยอะๆอ่ะอันนี้อาจจะลงได้อีก แต่ก็ลงปุ๊บเดี๋ยวมันจะดีดได้นะครับ เท่านั้นเองนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งคำถาม พี เอส พี เอส แอล นะครับ พี เอส แอล ผมว่ายังไม่ค่อยมีอะไรนะสำหรับ พี เอส แอล ราคายังอยู่ในโซนที่เป็นขาลงนะครับ แต่แค่อาจจะมีจังหวะในการที่อยากที่จะ rebound กลับบ้างนะครับ ใน weekly เหมือนจะให้สัญญาณแบบ bullish divergence ฉะนั้นอาจจะมี rebound กลับขึ้นมา test high เดิมแถวบริเวณโซน สิบห้าจุดสาม โซนนั้นขึ้นไปก็เป็นจังหวะในการขายทิ้งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจังหวะเหมือนจะเบรกไปแล้วนะครับ เบรกไปเพื่อเป็นการ rebound นะครับฉะนั้นขึ้นมาในโซนนั้นแนวต้านต่างๆ ก็เป็นโซนในการขายทิ้งออกไปสำหรับตัว พี เอส แอล นะครับ เอ ไฟ เอ ไฟ ราคายังอยู่ในทิศทางที่เป็นแนวโน้มขาขึ้นแบบขึ้นแบบสวิงแบบค่อยเป็นค่อยไป จุด stop loss ตอนนี้อยู่ที่โซนเรนแบบที่ไม่ให้อภัยเลยอยู่ที่โซนเรนสัก สองจุดหก ไม่ควรหลุดนะครับ สองจุดหก หลุดปุ๊บ cut ทิ้ง ถ้าไม่หลุดยังพอลุ้นแกว่งแกว่งขึ้นไปนะครับ แนวต้านอยู่ที่โซนเรนไกลๆนิดนึงอยู่ที่บริเวณ สามจุดห้า นะครับ ตามรูปแบบของกระทะครับแอ่งกระทะแหละขึ้นมาก็ปึก สามจุดห้า นะครับ ถ้าไปได้นะครับ อืม วันนี้คร่าวๆประมาณนี้ เหมือนสัญญาณอินเทอร์เน็ตดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไหมครับ คำนี้วันนี้คำถามก็ครบถ้วนทุกคนแล้วนะครับ อ่า ส่วนในภาพตลาดปิดท้ายนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ก็รอ break break จะไปได้ดี แต่ยังไม่เบรกได้ก็จะ sideway ด้านข้างนะครับ ในกรอบบริเวณสัก หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า ถึงบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ช่วงนี้ก็อาจจะมีจังหวะในการตลาดพักฐานบ้าง หยิบยกตัวกลางตัวเล็กมาดึงบ้างอะไรบ้าง สุดท้ายผมว่าไม่มีอะไร ตลาดหุ้นไทยน่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วครับ แล้วก็น่าจะค่อยๆฟื้นตัวขึ้นได้ในระยะถัดไปนะครับ วันนี้ก็ผมก็ไม่ได้จารย์ไพศาลนะครับ จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าลาทุกท่านไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในรายการอื่นๆตามมานะครับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ระวังถูกหลอกลวงให้ลงทุนออนไลน์ เสนออัตราผลตอบแทนลงทุนที่จูงใจสูงเกินจริง ที่มาของผลตอบแทนไม่ชัดเจน ให้ผลตอบแทนจากการชักชวนคนอื่นมาลงทุน รับประกันผลตอบแทนอ้างว่าไม่เสี่ยง แอบอ้างชื่อ ภาพ โลโก้หน่วยงาน หรือบุคคลที่มีชื่อเสียงและน่าเชื่อถือ เพื่อโฆษณาชวนเชื่อ ชักชวนให้ลงทุนโดยไม่มีแหล่งข้อมูลอ้างอิงให้ตรวจสอบ ให้ฝากหรือโอนเงินลงทุนเข้าบัญชีส่วนตัวของบุคคลธรรมดา และไม่มีรายงานหรือแจ้งยืนยันการลงทุน
ช่วงนี้มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบ ผมยังโดนเลย ถ้ามีการลงทุนที่ผลตอบแทนดีเกิน ให้สงสัยไว้ก่อนว่าจะถูกหลอก
ไม่ใช่แค่ชัวร์เชื่อ